ชิลทุกคนชิล เก็บปืนนี้ผมไม่เก็บดีกว่าฮะ กดค้างไม่ได้ครับทุกคน เอา อุ้ยเกือบตาย มีตัวนะฮะทุกคน ขอบคุณดาว100ดวงนะครับ ขอบคุณนะครับ เกมนี้ต้องโชว์ที่1แล้วจัดไปครับ ขอบคุณดาวด้วยนะครับ แล้วมันได้ซองควงเลยเนี่ย ใช่ปะไม่ใช่ซองพกนะครับ โอ้ตกใจหมดคิดว่าซองควง มีคนอยู่บ้านนี้นะครับ อยู่ชั้นบนนะ
ป้าให้ตังค์แล้วใช่ไหม
ผมเห็นแล้วทุกคนนะครับ
ปั๊มปั๊มเผลอๆด้วย
ผมไม่มีโคโน่นะครับ ขึ้นยังไม่ได้นะครับทุกคน
มันอยู่ในห้องนั่นแหละได้ยินเสียงหลานมันพูด
โคโน่ไม่มีนะครับ ทำเลย อัดหัวโชว์หน่อยจัดไปครับ
ได้ยินเสียงมัน
นี่เกือบตายนะครับทุกคน เดี๋ยวรอโคโน่ reset ก่อนนะ ค่อยชาร์จนะครับ
ขึ้นไป ไปรับใช่ไหม เออไปรับแล้ว
ผมได้เปรียบแล้ว
ได้ยินเสียงหลานพูด
สวย มีตัวมา สวย ดีนะซองผม8นัดผมเลยกดค้างได้
นุ้ยนี่อะไร
เฮ้ย เกือบตายนะครับทุกคน ขอบคุณดาว18ดวงนะครับ ขอบคุณนะครับ เฮ้ย2นัดตายเป็นไปได้ไงเนี่ย เวอร์นะครับ2นัดอยู่นะฮะ ปกติ2นัดมันจะไม่ตายนะครับทุกคน ผมอัพเกาะก่อนเลย ไม่มีคนยิงผมทางขวา ผมได้ยินเสียงปืนเก็บเสียงยิงนะครับ แถวๆข้างบนเนี่ยแหละ จากไหนยิงไม่รู้อ่ะ แต่ได้ยิน เสียงคนยิงนะครับทุกคน แถวเนี้ย เสียงปืนมาจากแถวเนี้ยนะครับ อยู่บนบ้านแน่เลยนะครับ อยากเห็นพี่ดีมเล่นสไนโอ้โห เดี๋ยวจะตึงเกินนะครับทุกคน ถ้าผมเล่นสไนนี่โคตรตึงเลยนะฮะ สวยฮะ ค่อยๆลื้อครับ ค่อยๆลื้อ ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยครับทุกคน อ่ะ ฟอร์มตึงนะครับ มีตัวมาแล้วเนี่ย เน็ตผมปิงแน่เลยเนี่ยตั้งไอวอลดีเลย เน็ตผมน่าจะปิงนะครับตั้งไอวอลดีเลยนะครับทุกคน โอ้โคตรตึงนะครับจิมโบ ช้ำทำไมวันนี้ผมมันตึงแปลกๆวะทุกคน ตึงเกินไปอะเปล่าวะเนี่ยทุกคนเวอร์นะครับ สวัสดีคนดูทุกคนนะครับสวัสดีนะ มีตัว โดนหัวนัดหนึ่งนั่นน่ะ ยิงเฉียวๆแต่โดนนะฮะ โคตรเอานะครับทุกคนนะตึงเกินนะครับ ช่ำเลยนะครับ ตึงกว่านี้มีอีกไหมเนี่ยทุกคน เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะครับ มีตัวอยู่บ้านนี้แน่นอนครับ 100% นะครับ ปุ่มยิ่งเล็กนะครับการมุมมองมันจะยิ่งเห็นง่ายขึ้นนะครับ อยู่บ้านนี้ครับผมได้ยินเสียง อ่ะผิวก็ล่ะทุกคน ก็ไม่ผิวเท่าไหร่แต่ก็แบบพอยิงได้นะครับ หมายถึงว่ายังไม่ตึงนะนี้ยังไม่ตึง ปืนอยู่บนบ้าน น่าจะโซนชั้น2ตรงนี้ ไม่โดนเกือบโดนหัวนั่นน่ะ เขาวางกับดักระเบิดนั่นน่ะ เกินไปอะเปล่าคอนโด มันใช้ปืนอะไรยิงวะน่ะ เกิน มีตี้ใหม่มานะครับอยู่ข้างล่าง มีตี้ใหม่อยู่ข้างล่างนะครับ ผมไหวผมไหวสองตัวสองตัวอยู่ข้างล่างนะครับ โดดเข้าบ้านมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ ผมไหวผมไหว ปิดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมันออกมายิงผมนะครับ เอาวะ สวยครับขอบคุณดาว50ดวงนะครับมีคนโดดลงบ้านไปแล้วขอบคุณดาว50ดวงแล้วก็35ดวงนะครับขอบคุณครับ อยากเล่นด้วยจัง ใช่ครับ ผมได้ยินเสียงนะครับทุกคนนะฮะ ผมก็เลยโดดมาเอานะครับ แค่เราฟังเสียงเป็นมันก็มีชัยกว่าครึ่งหนึ่งแล้วนะครับทุกคน ใช่นะครับ มันคือเรื่องจริงนะครับ ขอบคุณดาวด้วยนะครับ ขอบคุณนะ ใครมีดาวสามารถสนับสนุนผมได้นะครับทุกคน ใช่ โคตรตึงนะครับทุกคน เพราะว่ามันต้องมีคนเนียนอยู่แถวนี้แหละ หาผมบอกแล้ว เชื่อผมยัง เชื่อผมยังคนดู ตายแล้วแค่นั้นแหละ เล่นเกมใหม่ซะครับผม ผมบอกแล้วมันต้องมีคนมานั่งแอบเนียนเว้ย เชื่อผมยังทุกคน คือแบบทุกอย่างอยู่ในการคำนวณไว้หมดแล้วนะฮะ วงอยู่ตรงนี้จริงด้วยนะครับ พี่เดไม่มีผ้าปิดปากให้ซับหรอ ก็แต่ผมว่าจะลังทำให้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะทำให้นะ ใจเย็นนะครับ เดี๋ยวผมแข่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเริ่มทำคอนเทนต์แล้วนะครับ คือแบบทำคอนเทนต์ให้คนเปย์ดาวเปย์ support นะครับผม คอมเมนต์แต่ไม่ติดตามเยอะจัด ใช่ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน ขอบคุณนะครับ มีคนยิงอยู่ข้างล่างนะครับ อยู่แถวเนินนะครับทุกคน ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผม ผมยิงไม่ได้ มันอยู่ข้างล่างนะครับ เรื่อยๆ เอาที่หนึ่งนะฮะ พี่เล่นกับคนดูไหม วันนี้มีซ้อมนะ อาจจะเล่นกับคนดูดึกๆนะครับ ครับ ผมรู้ตำแหน่งตัวนี้ละ เดี๋ยวอีก2ตัวที่ยังไม่รู้ตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวผมปิดตัวนี้ก่อนเลยดีกว่า เขายังไม่รู้หรอกว่าผมลงมา ให้แดงๆครับทุกคน ทำไมโคโน่ผมกดไม่ค่อยติดอะ โทรศัพท์ผมทำโทรศัพท์ตกหลายรอบละ เฮ้ยไม่โดนหัวเลย ปืนน่าจะบักนะผมว่า เหลือ3คนนะ ตอนนี้ 12 คิวแล้วนะครับ พี่เมินดาวผมไม่ได้เมินนะ แอดเฟซผมมาหน่อยได้ครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมแอดให้นะ ผมกำลังแบบกำลังตึงอยู่ไง คิวกำลังเยอะนะฮะ ช้ำเลยนะ กำลังตึงอยู่นะครับน้องชาย โคตรเจ็บนะครับ โอเคผมเห็นตัวนั้นละ เจ็บนั่นน่ะโดนนัดละ25แล้วน่ะ สวยครับเหลือตัวเดียวนะครับ ไหวชิวๆนะครับ ไม่มีอะไรน่ากลัวเลย <coughs> โคตรตึงนะครับ อุ้ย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 หัว2นัดนะคนดู เกินเดี๋ยวผมแอดเพื่อนไปเลยตอนนี้ผมกำลังชิลนะครับ คือแบบถ้าผมไม่ได้ที่1นะครับผมหน้าขาวเลยคนดู เอาวะถ้าผมไม่ได้ที่1เกมนี้ผมยอมหน้าขาวเลย ผมแอดเพื่อนไปแล้วนะครับใครที่เป็น supporter นะครับเดี๋ยวผม add เพื่อนในเฟซไปนะครับ สามารถสนับสนุนได้นะทุกคน เดี๋ยวจะมี content ให้ supporter ด้วยนะครับ อาจจะมีแจกเพชรมีแจกนู่นแจกนี่นะครับ สอนเชิงลูกซองเขาหน่อยดีกว่า เจ็บนั่นน่ะ สอนเชิงหน่อยสอนเชิงหน่อย แค่นั้นแหละเลือดผมไม่ลดเลยครับ ที่หนึ่งแล้วครับทุกคนขอบคุณดาว100ดวงด้วยนะครับขอบคุณนะครับ สู้ๆนะน้องดีมครับ ขอบคุณดาวด้วยนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับเอาว่ะเกมแรกมาก็เปิดที่1เลย โคตรตึง สวยครับ วันนี้ผมมาเต็มระบบครับทุกคน <laughs> เดี๋ยว2 ทุ่มมีซ้อมทีมนะครับ